โอเคครับผมสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ้าชาวคอนด้าชาววีบีชาวพายชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับทุกคนเป็นวันสุดท้ายของปีนะครับซึ่งพวกพี่เนี่ยก็มานัดกันเขาดาวที่พัทยานะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจับของขวัญหรืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยถ่ายคลิปข้ามปีกันเลยนะครับซึ่งวันนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับทุกคนผมก็เริ่มเปิดคลิปแล้วประเด็นสำคัญเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับทุกคนเพื่อนผมมันถึงตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วโอ้โหเป็นครั้งแรกที่เพื่อนผมเนี่ยมาไวนะครับและประเด็นเนี่ยถึงไม่เท่าไหร่ไม่เตรียมพร้อมอะไรมาเลยนะไม่ว่าจะตัดผมอาบน้ำอาบท่าทาโคโลซึ่งโทรหาช่างตัดผมให้หน่อยผมก็โทรมาตัดอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้ตัดอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับจะถ่ายให้ดูเลยเพราะว่าอยู่กันครบเลยยกเว้นแค่ดิวนะครับก็มีบ้านตะมามีบ้านผมมาก็มีมีไม่เยอะมากมีแค่น้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับทุกคนโอเคก็วันที่ลงคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งไม่ก็วันที่สองก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สมพรปรารถนานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลงไปข้างล่างกันเลยนะครับไป เพื่อนผมเนี่ยมาตัดผมอยู่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู อันนี้ทรงอะไรครับช่าง เพื่อนผมตัดทรงอะไรครับ
ส่วนข้างรองทรงสูงครับ
เย้ เมียหลับนะนี่ที่มาเนี่ยเมียหลับนะนี่ไม่รู้จะตัดไปทำอะไร
อะไรมากับไอ้หลุยสองคน
อ๋อเมียไม่มา
ใช่หลับอยู่บ้าน
แล้วจะมาหาคุณย่าอะไรแม่
มาว่าจะมาหาย่าเอ้ย
คนบ้าอะไรหำแข็งยังต้องตัดผม เมียไม่มาหำแข็งมาทั้งทาง
เอาเมียลงแล้วนี่ไง
โอ้ยไม่ให้กูตัดช่วยไหมเพื่อน
ได้ได้ได้มันตัดเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็น
ตัดหนวดด้วยนะนี่หนวดหนวดหนวด
โอ้โห ป่าละเมาะ ผมจะบอกให้นะว่าเพื่อนผมเนี่ยเวลานัดกันเนี่ยวันเนี้ยเป็นวันแรกที่มาไวที่สุดมาทั้งมาทั้งโทรหาทั้งนั่นทั้งนี่สุดยอด
ครับครับ
แล้วซื้อแล้วซื้ออะไรมาบ้างไหม
ของขวัญซื้อมา
อ๋อ เอาง่ายๆคนดูตอนแรกไอ้ห้าพันบาทขึ้นไปแต่พอวันใกล้มา สามพัน บาทขึ้น
ไม่ใช่ครับ
แล้วทุกคนอ่ะซื้อ ห้าพัน หมดแม่งซื้อ สามพัน โอ้โห
ไม่ไม่
มาเขามาพัทยายังมาเอาไอ้นี่เลยเนาะยังมาเอากำไร อี
ไม่ผมถามว่าคิงสรุปซื้อกี่บาทเพื่อนเพื่อนบอกว่าห้าพันมันไม่มีใครซื้อหรอกเพื่อนเอาสามพันพอ
อืม ซื้อไปสี่ห้าคนแล้วไอ้หลังกูนัดซื้อ ห้าพัน บาทหมดเลย
เปิดตรงนั้นเลยไหม
ได้
เออเดี๋ยวก็รู้ว่ากี่พันให้พี่เขาดูเลยแต่ไม่มีไอ้พวกตุ๊กตาแน่นอนอ่ะ
แต่ผมกูมีตุ๊กตาด้วย
ใช่เหรอเออรีบบอกทำไมอ่ะ
เออ พูดเล่นของกูของกูของดีอยู่ของกู
วันนี้วันนี้ไปซื้อของไหมเนี่ย
ของกูสามหมื่นบาทอ่ะ
วันนี้จะซื้อของเลี้ยงอะไรไหมเนี่ยปีใหม่ พาไปซื้อของหน่อยดิเพื่อน
มากลับไม่ต้องออกอะไรเลย
ได้ไหมล่ะได้ไหมเนาะ
เขาตัดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าหาอย่าหาทำคนดูครับวันนี้ผมหยุดวันหนึ่งนะครับ
มึงหยุดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปขึ้นไปสตรีมข้างบนก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่สักลายเป็นไหมครับพอดีว่าอยากสักข้างหลังใหม่นิดหน่อย วันนี้พวกคุณย่าอะไรมา
เย็นก็ดูอันนี้พี่ดูอันนี้อันนี้ดูโคตรเท่เนาะอันนี้ยังสั่งไม่เสร็จนะเนี่ยดูดิโอ้โห สิวเต็ม
เออมันมีสิวเพราะอะไรวะ
กูก็มีเป็นผู้ชายมันมีเหงื่อไง
อ๋อ
หรือว่าสกปรกกันแหละ
ช่วงช่วงนี้วิ่งวิ่งบ่อยกำลัง
มึงวิ่งตอนไหนวะ
แบบ วิ่งอยู่บ้านมีมีนัดต่อยไง
แล้วต่อยใครอ่ะ
ไก่รถถัง พอพูดถึงรถถังกูลุกเลยนะกูบอกก่อน
เราท้าย ไม่เอาไม่เอาใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นรถรถตู้ใจเย็น โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวให้เพื่อนผมเนี่ยตัดผมก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคน
Two hours later.
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันเล่นเกมอยู่ข้างบนและผมอยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับว่าเหตุผลที่กูไม่อยากให้เพื่อนมาบ้านเดี๋ยวกูจะพามึงไปดูห้องกูอย่างเละมันเล่นไม่สนเหี้ยอะไรเลยแล้วมันใช้กูลงมาเอาเบียร์มึงดูมันการการใช้ของมันกูก็ต้องลงมาเอาเบียร์เพราะกูเป็นเจ้าบ้านนะคือไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตั้งแต่มานั่งเล่นเกมใช้นู่นใช้นี่ห้องข้างบนอย่างรกโคตรโสโครก ชั่วโมงเดียวเนี่ยดูมันใช้แบบโอ้โหสุดยอดอะขึ้นมานี่เดี๋ยวเบียร์มาแล้วครับเพื่อน
เอามาเอามาเอามาเข้ามาเลยเพื่อนเราเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
ดูดู มาแล้วครับมาแล้วครับเบียร์มาแล้วครับ
ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่ครับโอ้ขยะเยอะมากเลยอันนี้ครับพี่ เอาเบียร์ไหมฮะ
อ๋ออ๋อคนละเอารอดเอารอด
โอ้มึงดูดิโอ้ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อ่ะ นี่ครับของดีเนี่ยโอ้มีทั้งน้ำท่อมทั้งเบียร์อีกอันนึงไปไหนครับ โอเค
อันนี้อะไรเนี่ย
เอ้ย ทำเหี้ยอะไรไปเรื่อย
ไอ้หลุยหลุยมีขนมกินบ้านแถวนั้นเหรอ
ไม่มีเลยพี่ชาย
ง่วงว่ะ อะไร
เอาสบายเลยเนาะเพื่อนโอ้
เออ
เอาจริงมากทุกคน
มึงนั่งมึงนั่งนั่งข้างๆกูตรงนี้
ถ้าทุกคนมีเพื่อนอย่างเงี้ยอยากจะให้มาบ้านไหมเนี่ย
แล้วนั่งข้างๆกูหน่อยนั่งข้างล่าง
โอเค โอเคเพื่อนเอาสู้ๆโอ้สู้ๆเพื่อน
โดนมาเยอะเลยเพื่อนเอ้ย
เอาไงมึงจะเก็บไหม
อะไร
มึงเก็บไหม
เอาไหนก็มีแม่บ้านไม่ใช่เหรอ
มีแต่ว่าเออมึงก็ช่วยดูแลเพื่อนดีๆบ้านเพื่อนเนี่ยช่วยดูแลดีๆก็ได้ใช่ไหม
เอ้ย อีเหี้ย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวรอลงไปข้างล่างนะครับผมขอช่วยเพื่อนเก็บก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนกูทำเละกูก็ต้องเก็บนะโอเคไว้เจอกัน
Five hours later.
โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราเนี่ยจะจับฉลากกันได้แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาห้าทุ่มแล้วกี่โมงแล้วแต่ตอนแรกคุยกันไว้สองทุ่มตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้รู้เพื่อนตาแดงอ่ะกี่ทุ่มแล้วหรอกล้องเข้ามาซูมหน่อยดิเพื่อนตาแดงไหม ตาแดงต้องหาหมอ มาที่นี่
ผู้ป่วยผู้ป่วยพอแล้วเราเป็นผู้ป่วยไอ้โรคอะไรเนี่ย
อ่ะโรคไอ้ขาดไอ้สารเฮโรอีนไม่ได้
อันนี้ก็คือของขวัญของเราเพื่อนมามาแนะนำของขวัญก่อนมีทั้งหมดกี่อัน
โอ้โหใครเพื่อนไปแนะนำ
ไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวต้องไหววันนี้เรา
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้เมานะแต่ว่าแบบไม่ได้สั่ง มาไอ้เมามา
ดูดิโอ้โหนั่งกันเต็มเลยดูดิโอ้อยากจับฉลากกันเต็ม
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยเพื่อนพ่อมีความสุขกันทั้งนั้นเลย ดูดิมีแต่เปียกมีแต่ลังมีแต่เน็กมีแต่หลุยนกโอบูหลุยมีความสุขกันทั้งนั้นเลยเฮล
ใช่ แล้วเพื่อนมีความสุขไหมอีกหนึ่งชั่วโมงนี้ข้ามปีแล้วนะ
เออเอาละ
อ่ะเรามาแนะนำของขวัญกันอันนี้ของใครเนี่ยเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยมาใกล้ๆอ่าแล้วอันนี้ล่ะอันนี้อันนี้ของใครอุ้ยดูของเพื่อนผมดิ
ขอขออันนี้อันนี้ของบู อันนี้นี่ของผม
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อให้คนอื่นซื้อเหมือนกัน
ใช่
อ่าแล้วอันนี้ของโยกอันนี้ของโยกอันนี้ของพี่อิงอันนี้ของใครอันนี้ของพี่อาร์ตอ่ะมาง่ายๆอันนี้ของเปียก
ไอเปียกพี่นุก
อันนี้ของนุกอันนี้ของผมกล่องเล็กๆเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยเพื่อนอ่ะให้เดาอะไร
อันอันอันนี้น่าจะหูฟังหูฟัง
เสร็จพัดดมพ่อมึงอ่ะ
หูฟังแบบไหน
แล้วร้านไหนหูฟังแบบไหนอ่ะ
อ่ะอันนี้ของเขือนะครับแล้วก็อันนี้ของโดนัทอันนี้โอ้โหมึงแบบมึงไม่ห่อของขวัญมาเลยเนาะเนี่ยโดอ๋อมีมีมีข้างในเหรอ
โอ้มีข้างในมีข้างใน
โอเคอันนี้ก็ของทุกๆคนมีประมาณกี่อันที่รักสิบหกอัน
สิบหกสิบหกกล่อง
และนี่ของใคร
ผูผูเอาไว้จุดปีใหม่ไอ้นี่อยู่ไหนเดี๋ยวเราจะมีอันนี้เบอร์หนึ่งคือใครดูให้หน่อยเบอร์หนึ่ง
อ๋อภู
นี่นี่นี่หลุยค่ะหลุยหลุย
นี่นี่นี่
อ่าหลุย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 มาคนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้แล้วก็ให้ดูสีหน้าของอาการของเขาเลยแล้วกันถ้าได้ของตัวเองโมฆะนะเลือก
ผมจะได้คุ้มไหมเนี่ย
อ้าวหุบมึงจะห่วงแต่คุ้มเนาะ อ่ะ
อ่าฮะ ขอได้ของพี่นะโคตรคุ้มอ่ะ
อันนี้อะไรลองดูเบอร์อะไรเฮ้ย
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าของใครวะอุ้ยได้ของพี่เปียกด้วยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยของพี่เปียก
เฮ้ยไม่
ของขวัญเปียกไปไหนอ่ะ
มึงโหทำไม มึงโหทำไม
พี่เปียใส่อะไรเนี่ยโอ้โห
อ่ะมึงแกะเลยมึงแกะเลย
ไม่ ฟังผมนะพี่เปียกใส่อะไรรู้ป่ะเซเว่นสองพันบาท
อ่ะแกะเลยแกะเลยของของพี่ให้หลุยหน่อย
อย่าเพิ่งให้เปียกมาให้เปียกให้เปียกมาด้วยให้เปียกมาด้วยเปียก
เฮ้ยต้องแก่เลยนะต้องแก่เลย
อ่าเปียกหลุยได้ของมึงนะ
มามอบให้
ไอ้เปียกมาดิ
มามอบให้มานี่มานี่มานี่
มามอบมามอบมอบให้น้องมามอบให้น้อง
มามอบให้หลุยหน่อยจะได้ไม่ลืมกัน ถ้าไม่ถึงสามพันโดนกระทืบทั้งงาน
เออขอกดถูกใจหน่อยได้ป่ะสักหมื่นวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามอบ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 หน่อยเพื่อนมอบหน่อยอ่าแกะเลยแกะเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกะเลยแกะให้ดูเลยหลุยแกะให้ดูเลย
อุ้ยมีเสียงแก๊กกัก
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห เป็นเป็น้โอ
โอ ลำโพง
โอลาโบ
เอ้ย
โอ้ยลุยลุย
อ๋อหูฟังอันนี้เท่าไหร่เนี่ยเปียกเท่าไหร่
โอ้
อันนี้ประมาณสี่พันห้า
ไม่ถึงสองพันกว่าบาท
แล้วก็หูฟังด้วย
พันไม่อันนี้พันกว่าบาท
เท่าไหร่ถึงจะถึงสามพัน
ไม่ไม่ถึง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 
โอ้ยนี่นี่นี่มันมีมันมีเขียนอยู่มันมีเขียนอยู่ถึงถึง
พัน
ถึงถึง
โอเค โอเคหลุยได้เลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ดีใจไหมดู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 หน่อยดูหน้าตาหน่อยดูหน้าตาเดียวดีใจจัดเลย
ไปไปไป ละ ดีใจไหมดีใจ
Yeah, boy.
อ่ะเบอร์สองเพื่อนของใคร
ไอ้เปียไอ้เปียเปียจับต่อ
แม่ตามเบอร์ไหม
ไม่เป็นคำตอบ
อ่ะได้ได้อ่ะจับเลยผู้เปียกได้ของหลุยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับเป็นได้ของหลุย
เปิดหน่อยครับเพื่อน
อ่ะได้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 
ของใครวะสิบสี่
เบอร์สี่ของใครอ่ะ
สิบสี่ของใครวะเพื่อน
ของพี่ดำ
โอ้ย
ล้าง
ไอ้ไอ้
โอ้ ได้บ้านกันเองได้ ได้บ้านกันเอง
เฮ้ยแค่ของมึงเนี่ย
ไอ้หลังมานี่เร็วเชิญครับเชิญเชิญมอบหน่อยมอบหน่อยครับแกะเลยครับแกะเลยแกะให้ดูเลย
แกให้เด็กดูหน่อยดิเพื่อเพื่อเพื่อเด็กอยากเห็นเนี่ยอยากกดถูกใจเลยเงี้ย
นี่กูทำไมเนี่ยเอากูไม่รู้กูไม่รู้
อะไรอ่ะ
นาฬิกาเนี่ย
นาฬิกาเนี่ย
โอ้ยนั่น
ไม่รู้โอ้ยนาฬิกาสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเอาเกินสามพันนะดูดินี่
เออ โอ้
อันอันนี้นาฬิกาอะไรครับ
ให้เขาไปเขียนสามพันห้าเก้าเก้า
นาฬิกาอะไรไม่รู้ผมเดินเข้าห้างผมซื้อเลย
ดีใจดีใจไหมโอ้โหดีใจจัดเลย
เดินปุ๊บผมซื้อเลย
โอ้ยดีใจดีใจดีใจดีดีใจเลย
ดูดิไปใส่นาฬิกาหน่อย ใส่นาฬิกาหน่อยเพื่อนแกะนาฬิกาให้เปียกใส่หน่อย
นี่ใส่นาฬิกาโชว์คนดู
อุ้ยเปียกแขนสั่น What the fuck ลัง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 จับหน่อย
ได้ครับพี่ชาย
เอาให้ให้เด็กดูดิเฮ้ยได้เบอร์หนึ่งของใครอ่ะ
เบอร์หนึ่งของใคร
เบอร์หนึ่งของ
ไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุยโอ้โหมันได้กันเองไหมเนี่ยหลุยครับหลุยครับโอ้ยเมื่อกี้
โอ้โห ได้ของไอ้หลุย
สวยจังวะ
มึงมึงน่าเสียแล้วมึงใส่มาถ้ามึงใส่แบบโง่ๆมานะมา
อันนี้แบบไม่ต้องแบบว่านี่เลยแกะโชว์เลย
ได้แล้วแกะโชว์เลย
แกะแกะแล้ว
ส่งมอบมันต้องทำส่งมอบเลยส่งมอบ
เอา
อ่า
อ่า
พี่แกะดิครับเผื่อพี่ได้
เออ
เออ โอ้ยไอ้หลุยมือสั่น
อุ้ยได้อะไรเนี่ยได้อะไรโอ้โห้
โอ
แพนโดล่าอันนี้ราคากี่บาทครับเนี่ยโอ้แพนโดล่า
ไม่รู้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 
มึงไม่เอาเกินนิดนึงอ่ะนิดหน่อยเลยเหรอโอ้โหหลังเปิดดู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 โอ้โหเปิดดู
ไม่เกินครับไม่เกิน เฮ้ยหอยหลุยนะ
เปิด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 ครับเปิดเปิดเปิด
มันคืออะไรยังไม่รู้จักเลย
โอ้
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 มันคืออะไรพี่คิงผมยังไม่รู้เลย
ไปไหนดูดิกูหาไม่เจอเลย
เออมันคืออะไรวะพี่
ต้มหู
อ๋อ
อ๋อนี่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 
นี่โอ้ยสวยมากก็ใส่หลุยใส่หน่อยใส่พี่ลังหน่อยหลุย
ตุ้ม
แน่นแน่นครับแน่น
ที่หลัง แทบจะไปหันมาหากล้องนี่
อุ้ยสวยมาก
โอ้โห
เฮ้ยสวยนะ
สวยมาก
สวย
รอ
กูนึก
รอรอ
เออโอเค
รอรอ
ก็รอ
โอเคไปเอาต่อไปใครจับ
หนูจับไปแล้วงั้นเบอร์สองใครอ่ะเอาเบอร์สองขึ้นมาจับ
ไอ้หลังอะไรหลังหลังมาจับ
เบอร์สองคือใครอ่ะเอามารีจับแทนก่อน
ต้องให้ ให้หลุย
อ่ะ
แม่คนเออมารี
อ่ะมันอันนี้ของเพื่อนนะอ่ะของเพื่อน
อ่าโอเค
อ่านี่ของมารีก่อนเลยอ่ะของมารี
ไปได้ของกูเองแล้วนะ
อ่ะดูดูดู
เบอร์เบอร์เบอร์สิบนี่ของใครอ่ะ
อุ้ยเพื่อน
โบยกยกยก
ได้ของที่ใหญ่ที่สุด
ยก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 
โอ้โหพี่อยากเห็นของโยกจัดเลยอ่ะ
อ่ะ
เพื่อนช่วยเก็บจังหวะ
อุ้ยหูของดีเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยคือฟองอากาศ
โอ้ยอันนี้เข้าท่าเลยอันนี้ดีนะ
โอ้โหดีจัดดีจัดกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ไม่บอก
เอาโอเค
เฮ้ยมันสามพันอยู่แล้วที่ฟอกอากาศเนี่ย
โอเค
นี่ไง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกิน
สิบบาทค่ะสิบบาท
อ้าวโอเค
อุ้ยแต่ว่าอันเนี้ยดีต่อเพื่อนผมนะครับเพราะว่านอนเนี่ยในบ้านเนี่ยหมาแมวเยอะก็ต้องใช้อันนี้ที่ฟอกอากาศ
อ๋อโอเค
เออเอา
เออขอบคุณครับขอบคุณน้องโยกมากครับโอ้กูได้แล้ว
ดีใจไหมโอ้ดีใจหน้าตาดีใจจัดเลย
โอ้ ดีใจครับ
จับต่อเลย
โคตรดีอ่ะในของน้องหยกด้วย
เอาให้ดูเลย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูฮะเบอร์สิบสาม
อ่าพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย สิบสามของใคร
เนี่ยให้หน่อย
อุ้ย น่าจะของดีอะโดอาโดมาให้โดให้โด
เฮ้ยเฮ้ยหมอดู
อุ้ยได้ของดีเนี่ยอันนี้ได้ของดีนะอันนี้ได้ของดีนะ อ่า
ลงลงความลงทุนใช่ไหม
อ่าหมอดูหมอดู
เอาแกะเลยแกะโอ๊ย
แกเลย
แกะเลยเหรอแกะเลยแกะเลยอ่ะ
อันนู้นอุ้ยหรูจัด
ไอพี่แกะ
ดีเนาะให้กูฟอกได้อากาศ
อุ้ย อุ้ย ยาป่ะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อ๋อน้ำหอมอุ้ยอันนี้ขวดแพงนะหกพันหกร้อยห้าสิบนะกำไรบานเลยกำไรสามพันกว่าเลยเฮีย
อะไรวะชีวิตมันหมด
อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปโดต่อเลยอ่ะ
Nine.
โดได้เบอร์อะไร
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า โอ้ของของพี่นัทอ่ะที่ล้างมา
แหม เมียมาไม่เมีย อานมปลอมไปหนึ่งทีอานมปลอม
นะ ฮะ
แกะเลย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 แกะ
มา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 เดี๋ยวพี่แกะเองมาพี่ชอบรักรักแกะแกะตรงไหนอะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อุ้ยเหลือกี่อันเนี่ยเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กูเหลือเป็นสิบเหลือเป็นสิบ
ของเพื่อนผมยังไม่ออกเลยแหม
แต่ของกูเป็นอะไรกูยังไม่รู้เลยแต่ว่า
แล้วมันไม่ไม่ซื้อเองวะเพื่อน
ตื่นไม่ทัน
อ๋อโอเคอะไรมาแล้วดูอะไรเพื่อนดูอะไรอะไรอ่ะ
กล้องอันนี้ไงกล้องเอออะไรนะกล้องโพลารอยด์
อื
เออ
มคนละลอย
อ้าว
เอาไว้ถ่ายรูปได้
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนจากกล้องคนละลอยเป็นคนละทีได้ไหม
ถ่ายรูปได้เพื่อน
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วมันก็จะปริ้นออกมาไงเป็นความทรง
พี่นัทเปลี่ยน
เออ
จำเป็นภาพความทรงจำเก็บไว้
เป็นคนละทีได้ไหมอ่ะ
เอ้ย
อันนี้เป็นฟิล์มอันนี้เป็นเป็นกรอบ
อันนี้กี่บาทนะอันนี้กี่บาททั้งหมด
ประมาณสี่พันกว่าบาท
อ่าตามตามที่รัก
อ่าคนละที
ไม่เอา
เบอร์สิบหก
โอ้ได้ของบูด้วยโอ้ยบู
บูซื้ออะไรมา
บูซื้ออะไรมานะ
บูซื้ออะไรมา
เอาบูน้องอ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก่แก่เลยแก่เลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เราต้องดูเอง
เฮ้ต้องดูเองที่ มามามาดูดูดูของอะไรมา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 
เพราะเราเราซื้อที่เทอร์มินอลเหมือนกันด้วยนะประเด็นอะ
ใช่พี่ผม
แล้วก็ของขวัญฟรีด้วยใช่ไหมถุงสีแดงอะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเอาตัดเอาตัด
โอ้
อุ้ยเอาตัด
โห
แว่นตาเนี่ยสายตาอาจจะสั้นมาหาผมมาผมยาวให้
ยา
อืมแย้
โอ
่
ขอบคุณค่ะอ๋อลำโพ
อะไรอะไร
ลำโพงพี่ลำโพง
งเจ บีแอ
อ๋อเจ บีแอล
ล แล้วก็อะไรอ่ะ
ก็ ลำโพงเหมือนกันเลย
โห
แล้วก็ซื้อสองอันด้วยนะ
ฉลาดสัส
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออดีมากนอนดีมาก
แล้วของกูเต็มบ้านเลย
มาผมจะ
ตาตาตาบูตาบูอ่ะ
ไม่เอาของมันแล้วกันนะ
ตาได้ได้
ของมันเดียวกันไม่รู้แหละ
เอาผมรู้แล้วคืออะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรพี่นพ
เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้าอุ้ยอ่ะพี่อาร์ตมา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 โอ
ไปทางกล้องเลยไปทาง
้ย
โอ้โห
กล้องเลยถือกล้องไปเลย
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
แม่งก็แบบพูด
โอ้ยได้ของดีนะพี่อาร์ตคงไม่ซื้อแบบ
อ่ะเอาเดี๋ยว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 พูดตรงๆซะกว่ากูจะมาได้ทุกวันเนี่ยก็มีพี่มาก่อน
มา
โอ้โห
ถูกไหม
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้ก็ได้
พอกูโทรหาก็
แกแกนุกง่วงเสียงแก
อ๋อ
ไม่เวลาโทรมาเวลานอนพอดีไง
เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เออ
พี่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 ซื้อบุหรี่ให้หน่อย
ไอ้ไอ้มึง ไม่ไม่ ไม่มึงเป็นพี่อาร์ตมึงเป็นพี่อาร์ตหน่อยฮัลโหลพี่อาร์ต
มันโทรตีสี่อ่ะ
ว่าไงว่าไง
เอาแกะแกะเลย
พี่
แกเลยยัง
แกะเลย
อาร์ตซื้อบุหรี่ให้หน่อย
ไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเคเข้าใจได้อะแกอาจจะง่วงจริงไง
เออ
แกชอบซื้อแบบว่าแบบของจังไรด้วย
ไม่จังไรไม่จังไร
โอ้ยไม่จังไรว่ะอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะพี่
มันเป็นลำโพงแบบ minimal minimal
อ๋อไม่ได้หม้อเอา ไม่ต่ำกว่าพันห้า
ไม่เท่าไหร่พี่อาร์ต
ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทสองเก้าเก้าศูนย์
ใช่ใช่ใช่
บาทสิบบาท
อ่าตามพี่อาร์ตอ่าตามพี่อาร์ต
เฮ้ยของที่รักใครจะได้รางวัลของเทวาสามได้ของ
เงินที่ล้างอ่ะ
เลขสามครับ
เบอร์สามของใครอ้าวสเน็กมา
โอ้โห้
โอ ได้บ้างกันเอง
สามกล่องเลยสามกล่องเลย
ได้เหรอ
อุ้ย
เออได้สามกล่องสามกล่องเลย
อ่ะไอ้มึงแกะให้พี่อาร์ตเลยแล้วมึงมอบให้
ใช่สามกล่อง มึงเยอะเนาะทีเดียวเหมาสามกล้องเลย
อ่ะ
กล่องนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเป็นพัดลมชิโต
ไม่พี่อาร์ตชอบร้อนนะพี่อาร์ตร้อนไงแบบพี่อาร์ตร้อน
อาโตชิบ้านะครับของมิตซูบิชินะครับในราคาแบบพี่อาร์ตแบบหอบหอบแบบเวลาแบบ
ไม่รู้แต่แต่อันนี้เกินสามพัน
ไม่มึงฟังมึงฟังก่อนเวลาพี่อาร์ตเขาเดินไปแบบตากอากาศ
พัดลมไม่พัดลม
พี่อาร์ตหอบ
อันนี้พัดลม
อย่างนี้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเอาโอเค
พัดลมหมดเลยจะสามระดับ
ไม่ผมอยากให้พี่อาร์ตเลือกไซส์ว่าจะเอารุ่นไหน
โอ้ โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่บอกอันนี้รุ่นเล็กเวลาแก
เออใช่
แล้วเมื่อกี้กูถามว่าอะไร
แกอยู่คนเดียว
มึงยังบอกกูเลย
เออ
ราคาแปดร้อยเก้าสิบอันนี้เวลาพี่อาร์ตอยู่กับอยู่กับเมียสองคนแยกกันไงเฮ้ยกูก่อนกูก่อนกูก่อนราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เออ ใช่
พัดลมหมดเลยนะครับพี่
โอ้
ใช่
อาร์ตเย็น
โห
ของใช้ไฟฟ้า
อย่างเงี้ยห้องเย็นสบายเลย
มึงไม่ต้อง
ใช่
แต่ให้มันเลือกมันเลือกแอร์ดีกว่า มาซื้อให้กูนะกูกระทืบเลยแหละอย่างเงี้ย จบคลิปกูขอกระทืบเลย
เบอร์อะไร
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดของใครเนี่ยอ้าวของนุก
เฮ้ยเอาพี่นุ้งมึงขำอะไรเนี่ย
อ่า
ให้พี่นุ๊กเปิดเลยให้พี่นุ๊กเปิดเลยผมอยากรู้ว่า
มึงซื้ออะไรกูยังไม่รู้เลยว่าซื้ออะไร
อ่าถือไม่มึงเปิดเลย
อะไรไงพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงแกะเลย
โอ้หนัก
แกะ
มันสลับกันอะ
จัดอะ
เลยแกะเลยอุ้ยของหนักด้วย
มันสลับกัน
หนักจัดอะ
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ย
ไม่ไม่เอาตรงๆนะตอนที่เขาไปซื้ออะผมยังนอนอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยนุกเขาเป็นห่วงสุขภาพเน็กเพราะหม้อทอดไร้น้ำมัน
เขาซื้ออะไร มันดีไหมวะเพื่อน
ดี
ประมาณหกพันกว่าบาท
มา
โอ้ยได้ทุนแล้วเน็กเอ
โอ้ คุ้ม้จัดเมื่อกี้ซื้อสองพันกว่าเอง
ย ไม่ไม่ไม่มึงซื้อเนี่ยนุกซื้อเนี่ยจับไอ้เน็กจับได้เนี่ยพี่อาร์ตใช้กูบอกไม่ได้แดกหรอก
ไอ้นี่ก็เนี่ยไร้น้ำมันจัดอะ
ของพีตาด้วย
ตัวมันก็ไร้น้ำมันเยอะดูเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่รับไปเองน้องน้องเอาตัวเปล่านะ
โอเค โอเค
เออเอออ่ะต่อไปคุณนุกอ่ะ
ครับ
สิบสอง
ของพี่ซีฮะ
แคนดี้ของ
อ๋อของเอาของของแฟนพี่ซีอ่ะ
โอ้ยแฟนพี่ซี
ของดีนะเนี่ยเนี่ย
อะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้เบอร์สิบสองนะครับ
อ่าจัดเลยครับเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแย่งซีนแย่งซีนแย่งซีน
นี่อยากอยากได้เบอร์เนี้ย เอาเหรอ
ได้อะไรนะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นจัด
อุ้ยลำโพงแม่งลำโพงโคตรเยอะเลยฟังชิบหายไปหมดเลยเหี้ย
โอ้แต่มันก็ดีแต่มันก็ดีไม่มันจะมันทุกคนครับมันจะได้จำจำเรื่องไว้ว่าอันเนี้ยของแคนดี้ของแฟนพี่ซีว่าเออซื้อให้เวลาจำไว้ว่า
โอ้ เออ
ไม่ใช่บ้านเราได้แต่ลำโพงนะเริ่มไม่หลุยนะ
อ่ะ
ไม่เวลาเธอเอาไปนอนฟังไง
เออ
อืม
มีแต่หลอดนั่นแหละ
อะไรให้กันดี้จับต่อเลยเหลือห้าอันนะห้าสุดท้าย
นะ เอ้ยขอบคุณเขายังขอบคุณพี่แคนดี้ยัง
ค่ะ
วาย
อ่าเบอร์แปดค่ะ อ่าเบอร์แปดของพี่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 
เบอร์แปดเอาของพี่ อิง
ของพี่
โอ
บอกเลยคุ้มสัส
้ โอ้ยบอกเลยคุ้มซ่า
อ่ะ
แกะดีๆนะเดี๋ยวพังแกะดีๆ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 เดี๋ยวพัง
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
ของดี ของดี
โอ้ยที่เก็บหุ่นยนต์ในอาร์ค
ลำโพงเหรอ
ลำโพงอย่างเดียว
ลำโพงเงี้ย
เฮ้ยมันเซลล์อยู่ปกติมันหมื่นสามเลยนะเว้ย
อุ้ย
เออตอนนี้เหลืออะไรเซลล์เหลือพัน
นี่สี่พันเก้าเก้าสิบ
เอออ่ามอบกันไป
เปลี่ยน เปลี่ยนได้ไหมอะ
อ่าเดี๋ยวตามพี่อิงตามพี่อิงเหลือกี่อันเนี่ยอุ้ยเหลือสามอันเองอ่า
ขอเล็งก่อนได้ไหมขอเล็งได้ไหม
ได้ของเพื่อนผม
จะ เธอของ
เอ็ด
ของกูเป็นอะไรเนี่ยเธอ
สิบเอ็ดใครอ๋อพี่ซีโอ้พี่ซีมาเพื่อนมึงกับกูต้องแลกกันมั้ยเนี่ย
โอ้
ไม่ดูจากทรงแล้วแลกกันจริงๆนะเนี่ยโอ้
ย ไอพี่
คงไม่ได้เอาลำโพงคืนไหมพี่อะ แล้วพี่จีไปญี่ปุ่นมาด้วยซื้ออะไรกลับมาน่ะ
เฮ้ย บ้าน่ะ
ซื้อไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ม้าม้า
กำหนึ่งตัวแน่นอนเลย
ซื้อที่ Surprise, motherfucker.
เชี่ยลำโพงจริงด้วยสัตว์เอ้ย ทำไมกูด่า
เฮ้ยมันคิดกันไม่ออกจนขนาดนั้นเลย
แล้วคือรุ่นนี้กูมีแล้วด้วย
เออ
ไม่มันคิดไม่ออกแล้วเหรอทุกวันมันซื้อแต่ลำโพงกัน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วแต่เขาจะซื้อ
ไม่มัน
อ๋อโอเคเชิญครับพี่อิน
ให้
เออ
ครับเชิญครับมา
ถูกไหมเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรถูกไหมครับ
พี่ตีมาพี่ตีมึงตามมึงอ่ะ
บางทีเราก็ซื้อเครื่องสั่นดีโดอยากให้เมียแบบสามเอ็ดแบบซื้อ What the fuck
เหลือมึงกับกูแล้วเขาต้องได้มึงกับกูอะ
ไม่รู้ของกูเป็นอะไรเนี่ย
เอาเหี้ยยาวจัดสอง
เอาเขือ
โอ้โหมึงยังเอา
ไอ้เขืออยู่ไหนอะ
กล่องนี้ป่ะ
ข้างหลังหรือเปล่า
ไอ้เขือ
มึงซื้อมาไหมเนี่ย
อ๋อนี่อ่ะ
นี่ไง
เอาไปกูบอกให้เหลือสองอันมึงจับได้ของกูหรือของ ก็ดูเอา
ไอ้เหี้ยดวงจัดเลย
คุ้มคุ้ม เอาพี่แกะเลย
ไอ้เขือโคตรโชคดีอ่ะบอกเลยไอ้เหี้ย
อ่ะแกเลย
โอ้ยไอ้ไอ้นี่น่าจะคุ้มนะของไอ้คิงมันมันเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่อ่ะอันนี้อันนี้จากของเขย่านะ
อ่ะดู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 ของไอ้เขือก่อนเพื่อน
ไม่เป็นนาฬิกา
อ่ะดูอันนี้ก่อนนี่ก่อนอันนี้ก่อน
เป็นนาฬิกากูอยากรู้ของกูเองว่ากูคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เดินซื้อเองเหรอ
ก็กูไม่ได้ไปซื้อ
เหี้ยเขียวมาแต่ไกลเลย
โอ้ โอ้โอ้ถูกมากโอ้
โอ้ โหโดนกระทืบโอ้
มันก็ดีอยู่
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรโอ้รองเท้าเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใส่ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนได้
โอลาคอส
เฮ้ย
นะ
ไม่เดี๋ยวให้ให้เมีย
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยกูกูนัดต่อยเลยกูนัดต่อยหน้าล้านเลย
ใจเย็นใจเย็น
พี่
ใจเย็น
แพงนะ
นี่นี่มีมีมีราคาด้วยนะ
เออ
รักษาสุขภาพนะ อ๋อสามพัน
เ
เอ
สอง
อ
ออ
ถ้าใส่ไม่ได้ไปเปลี่ยนได้นะพี่แต่มีบ้าง
ได้เดี๋ยวได้ให้เมียใส่อ้าวเสือ มึงจะได้ของกูหรือของเพื่อนกูอ้าว
เอ้ยกูไม่รู้ของกูอะไรกูขออย่าได้เพื่อนกูเฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าไม่ได้
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้
ฟังก่อน
ไม่เอาเอ้ยใจเย็นๆอะไรเพื่อนนะอะไรพูดอะไรเพื่อน
กูใกล้เขียนว่าใครได้ของมึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เพื่อนจับไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออเหลือแค่กูโอ้ยขอบคุณมากเพื่อนกูได้ของมึง
เออของสอง
อ่ะมึงเปิดก่อนเลยมึงเปิดก่อนเลยอ่ะเฮ้ยมือสั่นเว้ยมือสั่นเว้ย
ไม่ เธอของเขาคืออะไรเนี่ยเขาอยากลุ้น
ของกูไง กูได้ของเพื่อนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ไงกูไม่ได้ไป
โอ้ดีใจมากเลยอะยังไงกูก็ไม่ขาดทุนแล้วกูซื้อไปเนี่ยเพื่อนกูให้มากกว่านี้อยู่แล้ว
ไหนไหนดูนี่คืออะไรเนี่ย
อุ้ย
อ่ะพี่เปิดดูเลย
อุ้ยไอโฟนหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่โอ้
โทรศัพท์ที่อะไรเนี่ย
อ่าเปิดเปิด
อ๋อสปอนเซอร์ที่จ่ายไปหมดอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ลองเปิดดูก่อน
เปิดเลยน้องขอความของน้อง
โทรศัพท์หรือเปล่า
เปิดไงเนี่ย
ยัดใส่ทองป่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ถุงแดงด้วย
เสือพูดอะไรพูดดี
โยน
อะไรวะ
มาแนวไหนเนี่ย
เอาเอาก็ลองเปิดดู
อุ้ย เขาจริงหรือน้องปลอมนะ
ไม่รู้ก็ดูเอาดิ
อุ้ยได้ทอง ดูออก
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูดิดูดิเนี่ย้
โอ ได้ทองของเพื่อนผม แต่ไม่มีป้ายนะไม่รู้ว่าจากไหนด้วย
อุ้ย
กี่บาท
ไม่รู้
กี่บาทเถือกี่บาทกี่บาท
หมื่นเจ็ดโอ้โหแม่งคุ้มสุดแล้วมั้ง
อุ้ย
อ่ะใส่เลยใส่เลย
โอ้ย
เพื่อนมึงเว้ยกูอยากรู้ของกูว่าคืออะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขือใส่ก่อน
มาลี
อุ้ยตรงเอจัดเลย
เธออันนี้เขาคืออะไรอ่ะ
ตรงเอจัดเลย
อ่ะต่อไปนะครับ
ไม่รู้ขำมากคืออะไรอ่ะ
ของผมของของเพื่อนผมนะครับก็คือ
ครับพี่
ไม่เอากล่องไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่คิดไม่ไม่ฝันเลยนะจะได้ของเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ทีละคืออะไรเนี่ยมึงทำหน้าอย่างนั้นเนี่ยพวกทำนี่
โอ้เจ้าไอ้เหี้ยเหมือนกลัวกูไม่ไม่ไม่แบบหิวข้าวอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่มึงกูรู้ว่ามึงรู้อยู่แล้วมึงดูดิซื้อหม้อหุงข้าวให้กู
วันนั้นวันไม่วันวันนั้นกูถามแม่หุงข้าวไหมครับแม่บอกไม่มีหม้อหุงข้าวต้องซื้อข้าวจากตลาดลูก
เออ อืม
กูก็ให้มาให้ลูกเพื่อนเธอเธอกูแบกหน้าขนาดไหนเนี่ย
อ๋อ
มึงเห็นเพื่อนทองไหม ไปเคลียร์เปลี่ยนกูได้ไหม
ก็หลอดไม่ได้โอนตังมาให้นี่ตังค์ฉัน
กูอยากเห็นหน้าหม้อจริงๆเลยว่ะ
เออกูขอไหนไหนก็ไหนไหนที่รักเอาเอาข้าวหน่อยอยากหุงในของเพื่อนเลยอ่ะ
จะเสียบปลั๊ก
เท่าไหร่อ่ะดูดิราคาเท่าไหร่
แต่มันแพงนะ
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
ห้าพันกว่าบาทโอ้กูอยากได้หมื่นเจ็ดอย่างนั้นน่ะ
ไม่มาลีก็บอกกินเวลากินข้าวก็จะอร่อยตลอดเพราะว่าเป็นหม้อหุงข้าว
เออของเพื่อน
โอ้ยหม้อดีมากดูดิโอ้ยหม้อดีมากๆอ่ะที่รักเขาเขาอยากกินข้าวเลยหุงให้กินเลยดีของจากของเพื่อนผมเนี่ยโอ้
ซื้อแก๊ปง่ายดี เพื่อนบอกว่าแม่เอาไปใช้ซะของผม
โอเคนะครับก็เพื่อนจุดพลุหน่อยไหม
อ่า
ยัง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 ไม่ปีใหม่เลยกี่นาที
เอางี้เอางี้เอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันแล้วก็จุดพลุ
โอเคนะครับทุกคน
ไปอวยพรให้เด็ก
โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนใกล้ๆปีใหม่
เดี๋ยวผมไปอวยพรแล้วกันสองคน
แบบหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่าเดี๋ยวเจอกันครับ
A few moments later.
คือตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนตรงแล้วนะครับจริงๆอ่ะพัทยาเนี่ยจุดกันแล้วนะครับแต่ว่าพวกผมเนี่ยนับเวลาแบบเออมันไม่เหมือนกันอ่ะแล้วจุดกันเต็มเลยอ่ะมึง
โอ้ยโอ้ยพรให้เด็กก่อน
อวยพรให้เด็กหน่อย
สวัสดีปีใหม่เด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนนะครับก็ขอปีใหม่นี้ก็ขอให้เด็กๆน้องๆหนูๆยังติดตามพี่คิงกับผมแบบทุกๆปีแล้วก็ดูคลิป ผมก็จะพยายามจะ stream ทุกวันแล้วก็ไหนที่ทำผิดไปก็พยายามพยายามปรับตัวครับก็จะ stream ทุกวันครับ
เออ Happy New Year นะครับทุกคน Happy New Year นะเพื่อน อ่ะ
เปิดไงอ่ะ
โอ้ย
อันนี้แกคนดู
เอ้ย ให้อันนี้ดิสวัสดีปีใหม่คนดู
ไม่ต้องฉีกสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่กินเบียร์กินเหล้าเยอะ
พ่อมึงอ่ะนุกครับมามา Happy New New Year หน่อยทีหลังมา
ไป
Happy New Year นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่ปีใหม่นี้ขอให้พี่ตะเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้างนะคะ
อันนี้
เข้าใจไหม
Happy New Year ใครเนี่ยคนดูหรือว่าเพื่อนผม อ๋อ
ได้ไหม
ได้
ได้ไหมเป็นคนที่ดีขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
เออ
ใครนะ
เออ
Happy New Year ให้คนดูเขาเขา Happy New Year เสร็จแล้ว
ก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับหวังว่าปีนี้ จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันแล้วก็จะขยันทำคลิปมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นผมหรือเพื่อนผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย